ร่วมชมนิทรรศการศิลปะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของครูปาน-สมนึก คลังนอก ที่มีชื่อว่า Someone Like You สัมผัสเสน่ห์แห่งภาพวาดจากลายเส้นสไตล์ Modern Portrait และคาแรกเตอร์ Cocoon ที่ทุกคนต่างหลงรักได้แล้ววันนี้ที่ One Bangkok เมื่อ One Bangkok Retail เปิดบ้านต้อนรับให้ทุกคนได้สัมผัสโลกแห่งศิลปะในนิทรรศการครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของครูปาน-สมนึก คลังนอก ศิลปินผู้มีเอกลักษณ์โดดเด่นจากผลงานภาพวาดสไตล์ Modern Portrait และผู้สร้างสรรค์คาแรกเตอร์สุดน่ารัก Cocoon ที่ครองใจคนรักงานศิลปะทั้งในไทยและต่างประเทศ กับนิทรรศการที่ใช้ชื่อว่า Someone Like You ร่วมชมนิทรรศการศิลปะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของครูปาน-สมนึก คลังนอก ซึ่งจะจัดแสดงที่ One Bangkok โซนพาเลทชั้น จี สามารถเข้าชมได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ สวัสดีครับ ครูปานนะครับ สมนึกคลังนอกครับ ครูปานเป็นนักวาดภาพนะครับ แล้วก็คุณอยู่ที่ exhibition ของครูปานที่นี่นะครับ ที่ One Bangkok Exhibition ในครั้งนี้ชื่อว่า Someone Like You ครับ ที่มาที่ไปทำไมเป็น Someone Like You ก็คือเวลาครูปานวาดรูปเนี่ย มันมักจะไปเหมือนใครสักคนหนึ่งโดยบังเอิญ ก็เลยกลายเป็นที่มาว่า Someone Like You เป็นรูปของครูปานนั่นเองนะครับ แต่ว่าที่นี่เรามีพอพอมี exhibition ครั้งนี้ครับครูปานก็เลยเอ่อเราจัดที่วันเนาะแล้วก็เลยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะใช้จะใช้ชื่ออะไรดี ก็เลยมาตกที่คำว่า Someone Like You ซึ่งเป็นชื่อที่ครูปานเคยเอาไปใช้ครั้งแรกที่ครูปานไปโชว์ที่ต่างประเทศนะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ออกไปจากประเทศไทย แล้วก็ไปโชว์ที่สิงคโปร์เมื่อปี สองพันสิบสอง ครับ แล้วก็เป็นเป็น exhibition ที่ประสบความสำเร็จมาก เพราะว่ารูปนี้ขายหมดภายในภายใน สาม วัน เอาไป สามสิบ รูปเนาะ แล้วเราก็หลังจากนั้นครูปานก็เริ่มมีคนเก็บผลงานมาเรื่อยๆ จนผ่านไปเนี่ยครับ สิบ กว่าปีก็มาถึงวันนี้แหละครับ ที่มีครูปานมีโอกาสได้มาโชว์ที่ One Bangkok ครับ
ครับอย่างจุดเด่นของอ่านิทรรศการเนี่ยครับมันคืออะไรบ้าง
ครับ เทศกาลครั้งนี้นะครับ มีหลายหลายส่วนเลยครับ มีหลาย section เวลาคุณเดินเข้ามาเนี่ย เนื่องจากว่าพื้นที่เราใหญ่มากเนาะ เป็น exhibition ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตทั้งเท่าที่ครูปานเคยจัดมาเช่นกัน อยากจะบอกครับ แล้วก็เข้ามาปั๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่ามี wall ต่างกันเป็น สามสี่ section section แรกจะเป็น ครูปานเรียกว่า interactive เดินเข้ามาปุ๊บออกจากลิฟต์มาปั๊บคุณจะเห็น panel อันนึงเป็นผนังอันนึงที่สามารถเข้าไปเขียนรูปได้นะเป็นเป็นผ้าที่เป็น glittering แล้วมันสามารถเอามือเขียนเป็นเส้นแล้วกลายเป็นผลงานของเราแล้วคุณสามารถถ่ายรูปแล้วก็ โพสต์ลงโซเชียลมีเดียของคุณได้สนุกสนุกนะหรือถ่ายเล่นกับลูกเก็บเอาเอาไว้เป็นรูปสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับนั่นคือ wall แรกเลยเราเรียกว่า wall make your own art เนาะแล้วก็อีกอีก section หนึ่งเดินเข้าไปอีกนิดนึงก็จะเจอกับอ่า pop up store ซึ่งเป็นผลงานของครูปานที่ เอามาจากผลงานที่ทำเนี่ยนะครับแล้วมาทำเป็น product ต่างๆเป็นกระเป๋าเป็นเสื้อยืดเป็นพรมเป็นร่มนะเอาไว้ให้ คุณสะสมแล้วก็จริงๆแล้วมันเป็น เป็น Product ที่เป็น Limited Edition นะครับเพราะปกติครูปานจะไม่ค่อยทำ Product อะไรเยอะ แต่ว่าเราอยากให้เราอยากให้คนซื้อเก็บไว้เป็นชิ้นงานเหมือนกันเป็นผลงานศิลปะหนึ่งชิ้นที่ที่ราคาไม่แพงแล้วก็คุณเก็บไว้สะสมได้ใช้ได้ประจำวันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะเห็นก็จะเห็นตุ๊กตาเป็นสามมิตินะครับเป็น sculpture เราครูบาเรียกว่า Cocoon นะ Cocoon คนนี้คือ Cocoon dancing ซึ่งกำลังเดินเต้นรำอยู่คนเห็นก็จะแบบอยากถ่ายรูปยืนยืนเต้นรำกับน้องนะแล้วก็อีก wall หนึ่งที่มาก็คือ เป็น wall ขาวดำ ที่เป็นพูดที่พูดถึง quote คำดีๆนะครับที่ครูบาล ครูบาลเป็นคนชอบอ่านหนังสือครูบาลชอบเห็นคำดีๆครูบาลก็จะจดบันทึกเอาไว้ครับแล้ววันดีคืนดีก็พอพอจะมาโชว์ที่เนี่ย ครูบาลก็เลยคิดว่า ฉันอยากเอาคำพวกนี้ที่มันสร้างแรงบันดาลใจให้เราทำให้เรามีการใช้ชีวิตที่เรามีความสุขได้เอามาอยู่ใน painting แล้วก็เอามาอยากให้คุณได้มาอ่าน แล้วคุณจะได้พลังงานดีๆกลับไป wall นี้ก็เป็น wall ที่ครูบาลภูมิใจมากครับแล้วก็ส่วนส่วนอันที่คุณเห็นข้างหลังนี้นะครับอันสุดท้ายนี้ก็จะเป็น คอลเลกชันที่เป็นสีอะคริลิกซึ่งเป็นงานที่ คนส่วนใหญ่ชอบสะสมผลงานครูปานอยู่แล้วครับ ก็จะเป็นมีประมาณห้าสิบกว่ารูป นะครับ wall นี้เลยรวมทั้ง wall ที่เป็น Cocoon อันนี้ข้างหลังอันนี้ Cocoon ก็คือเด็กที่มาจากต่างดาวที่เป็นตัวแทนของเด็กทุกคนที่อยู่ในตัวเรานะครับแล้วก็จะมี message ดีๆอยู่ในรูปพวกนี้อยากให้คุณได้มาอ่านครับ
ครับอยากให้พูดถึงแรงบันดาลใจในการจัดนิทรรศการครั้งนี้หน่อยครับอะไรคือแรงบันดาลใจของเรา
แรงบันดาลใจในการจัดนิทรรศการครั้งนี้นะครับครูปานได้แรงบันดาลใจมาจากคนนี่แหละครับมาจากคนรอบตัวมาจากคุณคุณทั้งหลายที่เราได้คุยกันได้ได้ให้ได้ให้ความสุขซึ่งกันและกันเวลาเราคุยกันเนาะแล้วครูปานก็เอาแรงบันดาลใจเหล่านั้นเนี่ยมาเขียนเป็นรูปที่เป็นสไตล์ของครูปานเอง จนกลายเป็น จนกลายเป็นคอลเลกชันของของคนที่ที่ดูไม่ค่อยเหมือนคนเท่าไหร่ เพราะว่ามันคือสัดส่วนที่ครูปาน ตั้งใจมาแล้วมันเป็นตัวเป็นผลงานเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้วคือคนตาโตคุณจะเห็นว่าแบบบางทีก็เป็นหน้าผากของสูงสูงหน้าผากกว้างอะครับผมก็ไม่ค่อยเป็นฟอร์มเท่าไหร่หรือบางทีเนี่ยมันก็มันก็จะเป็นลักษณะของของเอ่อเขาเรียกว่า character ทางศิลปะของเราเองครับแล้วก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่า someone like you คำนี้
อย่างคนที่มาเข้าชมหรือมาเข้าร่วมเนี่ยครับจะได้อะไรจาก
ได้อะไรจากผลงานเหรอครับ ครูปานหวังว่า คนที่มาชมนิทรรศการในครั้งนี้นะครับ จะได้ไอเดีย จะได้ความสุขจะได้ความรู้สึกใจฟูกลับไป เพราะว่า งานของครูปานเป็นงานที่ หลายคนบอกว่ามันเป็นงานที่เป็นพลังบวกซึ่งครูปานก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าเราอยากแสดงเราอยากแสดงพลังบวกออกไปให้คนเห็นแล้วแบบ เดินเข้ามาแล้วรู้สึกเออสวยจังเลยเดินเข้ามาแล้วรู้สึก คุณจะได้ยินคำว่าน่ารักเต็มไปหมด นะทุกคนเดินมาโอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักรูปนี้น่ารักแค่นั้นครูปานก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในการเป็นนักวาดรูปแล้ว นะ
อย่างกิจกรรมวันนี้ครับมีอะไรบ้างครับเห็นมีว่า
ครับ กิจกรรมวันนี้แหละครับกิจกรรมวันนี้นอกจากคุณจะได้ enjoy กับการเป็น artist นะครับที่ wall อันใหญ่ เดินชมรูปแล้ววันนี้ครูปานจะมา live painting ครับมาวาดรูปให้ดูบนเวที แล้วก็คนที่เป็นแขกในงานวันนี้ก็จะได้ จับฉลากครูปานจะจับฉลากแล้วก็คุณก็จะได้ผลงานรูปนี้กลับบ้านไปครับ
อย่างงานเนี้ยครับจัดตั้งแต่เมื่อไหร่
งานนี้นะครับจัดตั้งแต่ อาวัจริงๆมันมีมาก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ เอ่อจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราครับสองพัน ห้าร้อยปีหน้าหกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสองศูนย์สองห้าครับ
สุดท้ายครับอยากให้ฝากมาชมงานมาชม
ครับ อยากให้คุณมาชม ผลงานของครูปานที่วันแบงคอกนะครับ หรือ อยากให้มาวันแบงคอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะ ตั้งแต่ครูปานมาอยู่นะครูปานรู้สึกว่าที่เนี่ย มีพลังงานดีๆเต็มไปหมด อย่างแรกเลยเดินเข้ามาเจอสวนโดยรอบบนอาณาบริเวณกว้างขวางนะครับแล้วก็ มีการจัดโซนนิ่งไว้อย่างดีมากๆเป็นโซนช้อปปิ้งเป็นโซนนั่งเล่นเป็นโซนสวนเป็นโซนเป็น forum ฝั่งนู้นซึ่งเรารู้สึกว่าโอ้โหคนทำ คนคนคิดโปรเจกต์เนี่ย เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ นะแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากให้คุณมามาดูความยิ่งใหญ่ของวันแบงคอกที่เป็นเมืองกลางใจในใจกลางเมืองเนี่ย นะแล้วก็แวะมาดูงานครูปานนะครับเผื่อคุณได้พลังงานดีๆกลับไป